เขาบอกว่าโหตกใจมากเปิดบ้านมาตายเกลื่อนไก่ชนที่เลี้ยงเอาไว้อะคุณผู้ชมนะฝีมือใครฝีมือของหมาเพื่อนบ้านนะคะเห็นแล้วตกใจมากแล้วครั้งนี้เขาทำยังไงกับศพไก่ชนไปดูค่ะ
หมาใครวะไอ มาเลยมันอยู่ตรงริมน้ำขังนี่
นั่นไง
นี่ผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุเห็นชัดเลยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ซุ่มอยู่ตรงนั้นน่ะนึกว่าตัวดำแล้วจะมองไม่เห็นหมาสีดำค่ะมันเข้ามากัดไก่ชน34ตัวเจ้าของฟาร์มเขาเอาตาข่ายเนี่ยมาไล่จับแล้วนะแต่สุดท้ายหมามันก็กัดตาข่ายหนีออกไปได้ ทิ้งเอาไว้แต่ซากดูสิเนี่ยเห็นแล้วก็โอ้โหเศร้านะ34ตัวไม่ใช่น้อย
แต่ทีเนี้ยก็ถือว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วกันเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าของฟาร์มไก่
หมาใครวะไอ
ด้วยความที่ไม่อยากจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านน่ะเนาะเขาก็เลยเนี่ยครับอุ้ยจอยเขาถอนขนทำไรอ่ะ
ค่ะ นี่ ถอนขนเพื่อทำต้มยำสิคะ <laughs> รออะไรต้มยำไก่ชนหม้อใหญ่รสแซ่บทำแจกชาวบ้านนี่โอ้แน่นหม้อเลยแจกให้ชาวบ้านกินฟรีๆเลยถือว่าทำบุญวันแม่เมื่อวานไง
เอาจริงแต่คนเลี้ยงเขาไม่รู้สึกว่า
มันยังไงนะ
เหมือนบางคนรักไก่เหมือนลูกอ่ะ
โอ้แต่มันก็เยอะเหลือเกิน34ซากไม่รู้จะไปทำอะไรไงพี่โจ
ครับ
เจ้าของฟาร์มคือคุณอภิสิทธิ์บอกว่าจริงๆมันจุกนะเห็นซากเนี่ยมันจุกในอกอยู่เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วไก่ชนเหล่านี้เนี่ย เลี้ยงเอาไว้เพื่อที่จะส่งคืนเจ้าของจะได้เงินประมาณ 40,000 บาทแต่ว่าเอายังไงอะหมามากัดตายจะไปโทษหมาหมามันก็ไม่รู้เรื่องอะ
ก็ยอมเลยแล้วกันสุดท้าย
ใจสู้ต้มไก่ชนให้ชาวบ้านกินแทนค่ะ
มันไม่รู้จะทำยังไงพี่มันก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนะเนาะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันแล้ว เราก็ไม่อยากมีปัญหาเพราะว่าสัตว์มันตายไปแล้วคนไปเอาเรื่องกันมันก็มันยังไงแปลกๆครับพี่ไม่รู้จะทำไงแล้ว <laughs> จุกไปหมดเลย เงินก็อยากได้แต่ว่าไม่อยากให้มิตรภาพคนที่อยู่แถวบ้านมันเสียไปอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
นี
อันนี้คือแบบเป็นคนที่คิดบวกมากไม่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ
่ ค่ะ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้